อยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ในเรื่องนี้พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหา ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและก็วัฒนธรรมครับ พี่วุฒิจะใช้คลิปนี้อธิบายในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ตั้งแต่ระดับต้นในระดับกลางแล้วก็ในระดับสูงไปในคลิปนี้ในคราวเดียวเลยนะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ในขณะนี้ท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวสอบด้วยกัน เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบ ด้วยการสแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มรายนี้ ในการสอบในรอบนี้นะครับ จะใช้วิธีการสรรหา ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นระดับต้น ระดับกลาง ระดับสูง ด้วยวิธีการคัดเลือกครับ เรามาดูผังถึงความก้าวหน้า แล้วก็คุณสมบัติของคนที่มีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหาในรอบนี้ ผู้ที่มีสิทธิ์ในการเข้ารับการสรรหาในรอบนี้เนี่ยถ้าหากว่าปัจจุบันท่านอยู่ในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย ซึ่งเป็นประเภทอำนวยการท้องถิ่น แล้วก็มีระยะเวลาในการครองตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายมาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ปี ท่านมีสิทธิ์มีคุณสมบัติที่จะเข้ารับการสรรหา แล้วก็รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาในระดับต้น ท่านครองตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษาในระดับต้น 2 ปี นับวันชนวันเดือนชนเดือนปีชนปีเลยนะครับ เมื่อครบ 2 ปีท่านมีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหาเพื่อรับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาในระดับกลาง ท่านดูผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะเข้ารับการสรรหาในระดับกลางนะครับ นอกจากท่านเป็นผอ.กองการศึกษาในระดับต้นแล้ว ถ้าหากว่าท่าน ครองตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายมาแล้วไม่น้อยกว่า 4 ปี มีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหาเพื่อรับการแต่งตั้งเป็นผอ.กองในระดับกลาง โดยที่ไม่ต้องผ่านการแต่งตั้งในระดับต้น จาก 4 ปีหากท่านมีวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาโทเนี่ยก็ใช้วุฒิการศึกษาในระดับปริญญาโทลดระยะเวลาเทียบประสบการณ์ได้ 1 ปี จากครอง 4 ปีก็ครองเพียงแค่ 3 ปี มีคุณสมบัติมีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหาเป็นผอ.กองในระดับกลางได้ ปัจจุบันครับมีหลายท่านที่รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าฝ่าย นักบริหารงานการศึกษาเมื่อปี 2563 ปัจจุบันเนี่ย ท่าน มีระยะเวลาในการครองตำแหน่งมาแล้ว 3 ปีเนี่ยแล้วก็หากว่าท่านมีวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาโทท่านก็เทียบประสบการณ์ได้ 1 ปี ในรอบที่กำลังจะเปิดรับสมัครสรรหาในครั้งนี้เนี่ย ท่านมีคุณสมบัติที่จะเข้ารับการสรรหาเพื่อรับการแต่งตั้งเป็นผอ.กองในระดับกลางได้นะครับ จริงแล้วไม่ใช่เฉพาะในตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษานะครับ กองสวัสดิการสังคม กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุข แล้วก็กองอื่นๆเนี่ยรวมไปถึงหัวหน้าสำนักปลัดเนี่ย หากว่าท่านครองตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายแล้ว 3 ปี มีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาโทด้วยเนี่ยท่านก็ เทียบประสบการณ์ทำลดระยะเวลาในการ ครองตำแหน่ง เข้ารับการสรรหาในครั้งนี้ในตำแหน่งระดับกลางได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีผู้ที่อยู่ในสายวิชาการในระดับชำนาญการพิเศษมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 ปี ท่านไม่ต้องผ่านหัวหน้าฝ่าย ท่านไม่ต้องรับแต่งตั้งเป็นหัวหน้าฝ่าย ท่านไม่ต้องรับการแต่งตั้งเป็นผอ.กองระดับต้น ท่านอยู่ในตำแหน่งระดับชำนาญการพิเศษ ท่านมีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการสรรหาเป็นผอ.กองในระดับกลางได้ ในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ ใน ครั้งนี้นะครับ การทดสอบ ในการสรรหาในครั้งนี้เนี่ยจะใช้วิธีการทดสอบสมรรถนะ ทางการบริหาร คำว่าการทดสอบสมรรถนะ สิ่งแรกที่ท่านจะต้องรู้และเข้าใจเนี่ยว่า คำว่าการทดสอบสมรรถนะก็คือการทดสอบขีดความสามารถ ในการ ทำงาน เอาตรงๆแบบนี้เลยนะครับ หรือการทดสอบถึงขีดความสามารถในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ หรือสถานการณ์หรือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นตามอำนาจหน้าที่ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ซึ่งในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งก็บอกว่า นักบริหารงานการศึกษาเนี่ยก็จะมีลักษณะงานอยู่ 4 แผนงาน ซึ่งในรายละเอียดเรื่องของมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ย ในคลิปถัดไปพี่วุฒิจะมาอธิบายว่าในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของท่านเนี่ยท่านมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง แต่ในคลิปนี้เนี่ยเรามาดูว่า ในการเตรียมตัวสอบเนี่ย ซึ่งเป็นการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร ท่านจะต้องรู้เข้าใจ ในสมรรถนะ อยู่ 3 กลุ่ม หนึ่งก็คือ สมรรถนะหลัก ที่เราเรียกว่า Core Competency หรือว่า CC หรือเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีร่วมกัน เราเรียกว่าสมรรถนะหลัก นอกจากสมรรถนะหลักแล้วนะครับ เรามีสมรรถนะประจำผู้บริหาร และเราก็มีสมรรถนะประจำสายงาน เราเริ่มต้นทำความเข้าใจครับ ในคำว่าสมรรถนะหลักของผู้ที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งผอ.กองในระดับกลางเนี่ยในระดับต้นกลางสูงเนี่ย ตัวที่1ที่ต้องรู้ก็คือในเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ จริงแล้วคำว่าสมรรถนะหลักก็คือสมรรถนะที่ทุกคนที่เป็นข้าราชการที่ทำงานในองค์กรในหน่วยงานจะต้องมีร่วมกัน เรียกว่าเป็นการมุ่งผลสัมฤทธิ์ คำว่าการมุ่งผลสัมฤทธิ์เนี่ย ในความหมายก็คือ พฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ราชการ ให้บรรลุตามเป้าหมาย ปีนี้โครงการนี้ทำดีอย่างไร ปีต่อไปโครงการต่อไปท่านต้องรักษา ระดับของประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยเอาไว้ให้คงเดิมหรือดีขึ้นกว่าเดิม แต่เวลาท่านไปทำข้อสอบในห้องสอบเนี่ย ท่านก็จะเจอการหยิบยกเอาสถานการณ์ต่างๆเพื่อที่จะมาเป็นตัวชี้วัดถึงคุณลักษณะที่ท่านแสดงออกว่า ท่านมีพฤติกรรมในการมุ่งผลสำเร็จอย่างไร ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษาในระดับต้น จะใช้ วิธีการในการสรรหาด้วยการทดสอบสมรรถนะ ตัวที่1เรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์พฤติกรรมที่1ที่ท่านจะต้องแสดงให้เห็นว่า ท่านมีพฤติกรรมในการมุ่งผลสัมฤทธิ์เนี่ยก็คือเรื่องของความพยายามครับ คำว่าความพยายามเนี่ย คือสิ่งที่จะต้อง ชี้เห็นว่าเมื่อท่านเจอปัญหา เจออุปสรรค ในการปฏิบัติหน้าที่ท่านจะต้องมีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่าท่านมีความพยายามที่จะทำให้การทำงานนั้นเนี่ยไปบรรลุตามเป้าหมาย อาจจะบ่งบอกถึงตัวชี้วัดว่าท่านมีความขยันอดทนหมั่นเพียรในการทำงานมาทำงานตรงต่อเวลา ท่านที่เตรียมตัวสอบในระดับต้น ต้องการ พฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่าท่านมีสมรรถนะเรื่องของการมุ่งผลสำเร็จเพียงแค่เริ่มต้นด้วยความพยายามครับ ขอให้มีความพยายามก่อน เช่น ท่านได้รับมอบหมายในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยท่านจะทำอย่างไร ท่านจะใช้ความพยายามของท่านทำ ในสิ่งที่ท่านไม่เคยทำ หรือ ท่านจะปฏิเสธว่าท่านไม่เคยทำหรือท่านจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ภารกิจของท่านเนี่ย ไปบรรลุตามเป้าหมาย ก็เป็นสิ่งที่ต้องนำไป ตัดสินใจว่าถ้าหากว่าท่านเจอคำถามว่า ท่านได้รับมอบหมายให้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเนี่ยท่านจะทำยังไง ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษาในระดับกลาง นอกจากท่านจะมีพื้นฐานในเรื่องของสมรรถนะ การมุ่งผลสัมฤทธิ์ในระดับที่1แล้ว ท่านจะต้องมี สมรรถนะในเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ที่เพิ่มถึงประสิทธิภาพในการทำงานของท่านว่า ท่านสามารถที่จะทำงานให้บรรลุตามเป้าหมายได้ ซึ่งเป็น ระดับที่2ของการมีพฤติกรรมในการมุ่งผลสัมฤทธิ์ การเพิ่มขึ้นของสมรรถนะจะเพิ่มขึ้นเหมือนกับ ขั้นบันไดครับ โดย ขั้นที่1เนี่ยก็คือ เป็นพื้นฐานของการมีพฤติกรรมที่แสดงออกว่าท่านมีพฤติกรรมในการมุ่งผลสัมฤทธิ์ ท่านกำลังเตรียมตัวสอบในระดับกลางเนี่ย ท่านจะต้องมี พฤติกรรมพยายามและทำได้ตามเป้าหมายด้วย ไม่ใช่พยายามอย่างเดียวแล้ว ต้องทำได้ตามเป้าหมายด้วย ถ้าหากว่าท่านกำลังเตรียมตัวสอบในระดับสูง เมื่อท่านพยายาม และท่านทำได้ตามเป้าหมาย และจะต้องปรับปรุง ให้ดีขึ้นด้วย ซึ่งเป็นระดับที่3ของสมรรถนะเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ คำถามครับ ที่เป็นตัวอย่างคำถาม เช่น ท่านอาจจะไปเจอคำถามนี้ในห้องสอบครับว่า ท่านทำงานเสร็จในครั้งนี้เนี่ยและครั้งต่อไปท่านทำยังไง ท่านจะทำยังไง หรือ ท่านอาจเจอคำถามว่า โครงการของท่านได้รับรางวัล แล้วในครั้งต่อไปเนี่ยท่านจะทำอย่างไร แต่คือเป็นถ้าเป็นระดับที่1ขอให้แสดงให้เห็นว่าท่านมีความพยายาม ในระดับที่2ขอให้บอกว่าท่านทำได้ตามเป้าหมาย ในระดับที่3เนี่ยคือคำถามระดับที่3นะครับ ท่านต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิม ตัวที่2ครับที่เป็นสมรรถนะ หลัก ก็คือพฤติกรรมในการยึดมั่นในความถูกต้องและจริยธรรม ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบผอ.กองการศึกษาในระดับต้น พฤติกรรมที่เป็นพื้นฐานของการยึดมั่นในความถูกต้องและจริยธรรมเนี่ยก็คือการ แสดงถึงพฤติกรรมว่าท่านยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง คำว่าการยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร คำว่าการยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย ก็คือการไม่ทำในสิ่งใดๆที่อยู่เหนือกฎหมาย ก็คือการดำรงตนที่เป็น แบบอย่าง ยึดมั่นในความถูกต้อง ไม่ว่าท่านจะถูกมอบหมายให้ทำในสิ่งที่อยู่เหนือกฎหมาย แต่ท่านก็สามารถที่จะกล้าแสดงความเห็นต่างว่าเอ๊ะสิ่งที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายนั้นเนี่ย มันอยู่เหนือกฎหมายอย่างไร แล้วก็ยึดมั่นในจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ ปัจจุบันเรามีพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม เรามีประมวลจริยธรรม นี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นตัวบ่งชี้ถึง การยึดมั่นในความถูกต้องและจริยธรรมคนที่ต้องการ สอบในระดับต้นเนี่ย พฤติกรรมที่ต้องชี้เห็นตัวนี้คือเพียงแค่ ระดับที่1ครับ เช่น การยึดมั่นในความถูกต้องครับ ทุกวันจันทร์ท่านแต่งกาย มาปฏิบัติราชการอย่างไร นะทุกวันจันทร์เนี่ย ในเวลาทำงานปกติเราก็ต้องปฏิบัติราชการด้วยเครื่องแบบปฏิบัติราชการสีกากี ท่านต้องตอบแบบนี้ แต่ท่านมีความคุ้นชินกับการแต่งกายที่ไม่ใช่เครื่องแบบปฏิบัติราชการสีกากีเนี่ยก็เป็นขั้นตอนที่ท่านจะต้องตอบตาม ความถูกต้องนะว่าท่านแต่งกายด้วยเครื่องแบบ ปฏิบัติราชการสีกากี คนที่ เตรียมตรวจสอบในระดับกลาง ต้องการ พฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงการยึดมั่นในความถูกต้องและจริยธรรมในระดับที่2ครับ แต่ต้องมีพื้นฐานมาจากระดับที่1คนที่กำลังเตรียมตัวสอบในระดับสูงต้องการสมรรถนะการยึดมั่นในความถูกต้องในระดับที่3ครับ ที่เป็นตัวชี้วัดในระดับ3แต่ท่านต้องมีพื้นฐานจากการยึดมั่นในความถูกต้อง ไม่ทำในสิ่งที่อยู่เหนือกฎหมาย ท่านต้องเริ่มต้นจากขั้นที่1จึงมาขั้นที่2จึงมาขั้นที่3สมรรถนะหลักตัวที่3ครับ นี่ตัวอย่างคำถามนะ นี่จะบอกว่า ท่านได้รับมอบหมายให้ทำสิ่งที่อยู่เหนือกฎหมายท่านจะทำอย่างไร อันนี้คือเป็นตัวอย่าง ใน การยึดมั่นในความถูกต้องและจริยธรรม ตัวที่3ครับซึ่งเป็นสมรรถนะหลักก็คือความเข้าใจในองค์กรและก็ระบบงาน ในความหมายของคำว่าความเข้าใจในองค์กรและระบบงานเนี่ยก็คือเป็นพฤติกรรมที่แสดงเห็นว่าเอ๊ะท่านมีความเข้าใจ แล้วก็ สามารถที่จะใช้ความเข้าใจเนี่ย ไป เชื่อมโยงกระแสอำนาจ ไม่ว่า ในรูปแบบที่เป็นทางการหรือไม่เป็นทางการก็ตาม สิ่งที่ท่านทำที่สิ่งที่ท่านเข้าใจนั้นเนี่ยมีเป้าหมายว่าจะต้องทำเพื่อให้บรรลุ ใน ผลสัมฤทธิ์ของโครงการหรือบรรลุตามเป้าหมายในการทำงาน เช่น ท่านที่ งานที่ท่านทำไม่ได้เนี่ย งานที่ท่านทำไม่ได้ อย่างที่คิดเนี่ย ท่านจะทำอย่างไร ท่านจะต้องปรึกษาใครไหม หรือท่านไม่เข้าใจ ในการมอบหมายภารกิจของผู้บังคับบัญชาของท่าน ท่านจะทำยังไง ท่านจะปล่อยเลยตามเลยหรือท่านจะถามผู้บังคับบัญชาว่าสิ่งที่ผู้บังคับบัญชาต้องการเนี่ยคืออะไร สมรรถนะ หลักตัวที่4เป็นเรื่องของการบริการที่เป็นเลิศครับ พฤติกรรมที่ชี้เห็นถึงการมีสมรรถนะในเรื่องของการบริการที่เป็นเลิศ ก็คือพฤติกรรมที่แสดงเห็นถึงความตั้งใจ และก็ความพยายามที่จะใช้ความสามารถของตนที่มีเนี่ย ให้บริการกับประชาชนให้บริการกับข้าราชการหรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่นประชาชนมาขอข้อมูลข่าวสาร แต่มาผิดหน่วยงานท่านจะทำยังไง ก็เป็นการ ตั้งคำถามขึ้นมาเพื่อที่จะ วัดถึงสมรรถนะในเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ของท่านว่าเอ๊ะท่านมี พฤติกรรมที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ ไม่ใช่มุ่งมีพฤติกรรมในการบริการที่เป็นเลิศอย่างไร ประชาชนมาขอรับบริการแต่ว่ามาผิดหน่วยงาน ท่านจะทำยังไง สมรรถนะหลักตัวที่5ครับ ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมครับ ในเรื่องของการทำงานเป็นทีม ในความหมายของคำว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ย ก็คือพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับคนอื่น คำว่าทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยไม่ใช่บอกว่าเป็นหัวหน้างานนะ เป็นหัวหน้างานก็เป็นได้ เป็น ผู้ตามก็ได้ เป็นส่วนหนึ่งของทีมก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหัวหน้างานในทีมเสมอไป ในตัวอย่างคำถามในเรื่องของ สมรรถนะในเรื่องของการ ทำงานเป็นทีม เช่น คำถามถามว่า หน่วยงานของท่านได้รับรางวัล ท่านจะทำยังไง เนี่ยเป็นคำถามที่วัดถึง การทำงานเป็นทีมว่าเอ๊ะถ้าหากว่าหน่วยงานของท่านรับรางวัลเนี่ย ท่านจะทำยังไง ยกย่องเชิดชูทีมหรือว่าท่านจะ ทำยังไงที่เกี่ยวข้องกับคำถามเนี่ย ต่อเนื่องเลยนะครับ เราต่อจากสมรรถนะหลัก ที่มีอยู่5ตัวแล้วเนี่ย ซึ่งท่านต้องไปทำความเข้าใจในแต่ละตัวในแต่ละประเด็น ในเรื่องของสมรรถนะหลักเนี่ย เรายังมีสมรรถนะกลุ่มที่2ครับเรียกว่าสมรรถนะประจำผู้บริหาร ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในรอบนี้ ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจในเรื่องของสมรรถนะในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ความหมายคำจำกัดความตัวชี้วัด ในพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่าท่านมีสมรรถนะในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ทำความเข้าใจในคำจำกัดความ ทำความเข้าใจในตัวชี้วัด แต่เวลาข้อสอบไปถามเขาถามถึงพฤติกรรมครับ ผู้ที่เตรียมตัวสอบในระดับต้น ต้องการ พฤติกรรมที่แสดงให้เห็นถึงการมีสมรรถนะในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในระดับที่1ท่านที่เตรียมตัวสอบในระดับกลางต้องการพฤติกรรมที่แสดงถึงว่าท่านมีความเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ในระดับที่2ต่อเนื่องจากระดับที่1ต่อเนื่องกัน ท่านที่สอบในระดับสูงครับต้องการพฤติกรรมในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในระดับที่3แต่ท่านจะต้องมีพฤติกรรมต่อเนื่องจากระดับที่1ระดับที่2แล้วก็ระดับที่3ตัวอย่างครับ ใน พฤติกรรมในการแสดงให้เห็นว่าท่านมีพฤติกรรมในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง สมมติไปเจอคำถามนี้ในห้องสอบครับ ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยหมดหวังหมดกำลังใจ ในการทำงาน ท่านจะทำอย่างไร คำถามนี้เป็นคำถามที่ วัดถึงคุณลักษณะในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าท่านเจอคำถามนี้เนี่ยท่านจะทำยังไง ระหว่าง สร้างแรงบันดาลใจ ขอไข่เอ้ยมันทำไม่ได้เปลี่ยนคนทำ เฮ้ยทางทำ ลูกน้องทำไม่ได้ ลงมือทำเอง หรือเฮ้ยลูกน้องทำไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมาย สมรรถนะในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง หนึ่งในคุณลักษณะของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงท่านจะต้องกระตุ้นสร้างแรงบันดาลใจ ให้เกิดการปรับเปลี่ยนในการเปลี่ยนแปลง รวมไปถึงถ้าหากว่าทีมงานลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจท่านจะต้องมีพฤติกรรมที่แสดงเห็นว่าท่านมีความสามารถในการสร้าง แรงบันดาลใจ ให้ลูกน้องทำงานต่อไปได้ วิธีการสร้างแรงบันดาลใจ มีหลายวิธี ซึ่งในคอร์สเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบกับพี่วุฒิเพื่อนเนี่ยก็จะบอกว่าคุณลักษณะของการเป็นผู้นำที่มีพฤติกรรมในการสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยท่านจะต้องแสดงออกอย่างไร ได้มีพฤติกรรมที่1ที่2ที่3ที่4ท่านก็สามารถที่นำเอาไปประกอบกับการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบได้ หรือข้อนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองทำงานผิดพลาด ลูกน้องท่านทำงานผิดพลาด หรือ ท่านสั่งงานผิดพลาด อันนี้แหละครับที่ต้องมาดูถึงคุณลักษณะว่าในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเนี่ย พฤติกรรมในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเมื่อเกิดความผิดพลาดในการปฏิบัติหน้าที่ท่านจะแสดงออกอย่างไรท่านจะต้องดำเนินการอย่างไร มาดูตัวที่2ครับที่เป็น คุณลักษณะของการ มีพฤติกรรมที่แสดงถึง มีความเป็น ผู้นำครับ คำว่าความเป็นผู้นำเนี่ย นั่นคือนำหน้านะ เป็นขีดความสามารถที่แสดงเห็นว่า คนที่มีความสามารถในการเป็นผู้นำเนี่ยมีศักยภาพที่จะปกครอง ลูกน้องทีมงานผู้ใต้บังคับบัญชา เป็นพฤติกรรมที่ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นพฤติกรรมที่จัดหาทรัพยากรที่จะให้ลูกน้องทำงานให้บรรลุตามเป้าหมายได้อย่างราบรื่น ก็หาวิธีการที่จะทำให้การทำงานนั้นมันราบรื่น คนที่เตรียมตัวสอบในระดับต้นต้องการพฤติกรรมที่แสดงเห็นถึงการมีสมรรถนะการเป็นผู้นำความเป็นผู้นำเนี่ยระดับต้นระดับที่1ครับ พื้นฐานนี้ คนที่เตรียมตัวสอบในระดับกลาง ต้องการพฤติกรรมตัวนี้ในระดับที่2คนที่สอบในระดับสูงต้องการพฤติกรรมตัวนี้ในระดับที่3ครับ ซึ่งใน รายละเอียดเราค่อยว่ากันในคลิปต่อๆไป อย่างในข้อนี้ครับที่เป็นคุณลักษณะของการเป็นผู้นำ เมื่อลูกน้องขัดแย้งกันท่านจะต้องสามารถที่จะปกครองลูกน้องได้ครับ แก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ครับ เราต้องมีวิธีการในการจัดการกับความขัดแย้ง รักษาระดับของความขัดแย้งเนี่ยให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม หาจุดร่วมที่จะทำให้การทำงานนั้นเนี่ยไปบรรลุตามเป้าหมายให้ได้ สมรรถนะประจำผู้บริหารตัวที่3ก็คือเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคน หรือว่า DC Developing and Coaching ผู้ที่เตรียมตัวสอบในระดับต้นท่านดูตัวชี้วัดถึงความสามารถในการพัฒนาคนในระดับที่1ครับ ท่านสอบในระดับกลาง ความสามารถในการพัฒนาคนต้องการท่านแสดงพฤติกรรมออกในระดับที่2ครับ ท่านสอบในระดับสูง ต้องการพฤติกรรมที่แสดงออกว่าท่านมีความสามารถในการพัฒนาคนให้อยู่ในระดับที่3ตัวอย่างครับ ในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคน มีแค่การมาบรรจุใหม่ทำงานร่วมกับท่านท่านจะทำอย่างไร ท่านจะให้เขาไปเรียนรู้เองหรือท่านจะสอนเขาหรือสอนด้วยวิธีไหน ตัวที่4ครับ ในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ การคิดในเชิงกลยุทธ์ก็คือการคิดอย่างมีเป้าหมาย ผู้ที่เตรียมตรวจสอบ ในระดับต้น ต้องการคุณลักษณะที่แสดงออกก็เห็นว่า ท่านมีพฤติกรรมในการ คิดในเชิงกลยุทธ์ในระดับที่1ท่านที่สอบในระดับกลางต้องการพฤติกรรมตัวนี้ในระดับที่2ท่านที่สอบในระดับสูงต้องการพฤติกรรมในข้อนี้ ในระดับที่3นี่คือ สมรรถนะประจำผู้บริหารทั้ง4สมรรถนะ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษา ท่านจะต้องไปทำความเข้าใจในตัวชี้วัดเหล่านี้ครับ ที่จะทำให้ท่าน มีความรู้ความเข้าใจ เวลาท่านไปเจอคำถามที่เป็นคำถามในการทดสอบถึงพฤติกรรมในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่าน พื้นฐานของการตอบ ข้อสอบที่เป็นข้อสอบในการทดสอบสมรรถนะได้เนี่ย ความรู้ครับ เป็นด่านแรก ความรู้ในระเบียบในข้อกฎหมายในกฎกระทรวงในหนังสือซักซ้อม ที่ท่านใช้ในการปฏิบัติราชการ นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่เป็นคุณลักษณะ ที่ท่านจะต้องไป ทำความเข้าใจใน ความรู้เพื่อที่จะเอาความรู้ไปใช้ให้เกิดทักษะให้เกิดประสบการณ์ บวกกับการมีทัศนคติในเชิงบวก และก็ส่งผลต่อการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในการทดสอบสมรรถนะได้อย่างถูกต้อง แม่นยำนะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะนะครับแต่เรามีลิงก์รับกลุ่มปิดเฉพาะคนที่ลงทะเบียนเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนต่างหากนะครับคลิปนี้เอาไว้เป็นแค่นี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ